สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ สมเด็จประทานพรนะครับ พ่อท่านมุ้ยวัดป่าละกำเหนือนะฮะ พระผง ผสมผงปัทมังนะครับ น้ำนมควายนะผมก็ไม่รู้ว่า ทางใต้เนี่ยเขา เป็นส่วนผสม มวลสารพิเศษหรือเปล่านะครับแต่ว่าเห็นมีพ่อท่านมุ้ยเนี่ยที่ผสมน้ำนมควายเนี่ย เขาบอกว่าเป็นของ อะไรนะของมีคุณในตัวอยู่แล้วนะฮะ กันได้หลายอย่างนะครับ พระผงประทานพรพ่อท่านมุ้ยวัดป่าละกำเหนือ เอา700นะครับ700กรอบเป็นกรอบ อะไรแรกกรอบไอ้ เรียกกรอบเลเซอร์ กรอบเลเซอร์ ไม่ใช่เงินนะครับเป็นกรอบผสมนะไม่ใช่กรอบเงิน700 บาทนะครับพ่อท่านมุ้ย700 บาท วัดป่าละกำเหนือสายใต้นะครับรู้จัก หลวงพ่อแดงนะครับคุกเข่าหลวงพ่อแดง สามชายนะครับสามชายนิยมจมูกโด่ง ออกสามชาย เลี่ยมกันน้ำรักษาผิว เลี่ยมกันน้ำรักษาผิว หลวงพ่อแดงคุกเข่าสามชาย 2,500 บาทนะเลี่ยมกันน้ำเรียบร้อยสวยๆผิวประหลอด 2,500 บาท25 ศตวรรษนะครับ25 ศตวรรษ พระศกจุดนะจมูกสวย นะคางเป็น มีรอยเจาะที่คางน่าจะเป็นจากบล็อกหรือเกิดจากการกระแทกนะครับ พระเนี่ยสวยมากนะพระไม่ได้ใช้ เอา600 บาทนะครับ600 บาทไม่มีเข็ม เหรียญหลวงพ่อสาลิโขนะครับ วัดสาลิโขหลังสิงห์ใหญ่ปี14นะ นนทบุรี สายเหนียวต้องรู้จักนะครับ หลวงพ่อสาลิโขนนทบุรีหลังสิงห์ใหญ่เอา600คะแนนปี15เนื้อผงน้ำมันนะครับคะแนนหูใบสี ปี15เนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยวัดโคสีตาราม400 บาทนะครับ400 บาทมีองค์เดียว เหรียญ หลวงปู่ไข่ปี15นะครับประสบการณ์ นะมีประสบการณ์นะครับปี15หลวงปู่ไข่ผิวไฟสวยๆเลย พร้อมกล่องครับ 1,300 บาท 1,300 บาท นอนกล่องนะครับ 1,300 หลวงพ่อเกษมมี2องค์นะหลวงพ่อเกษม2524นะครับแล้วก็แผ่นปั๊ม หลวงพ่อเกษม คู่นี้นี่เอา600นะ600บาท อยากขายแล้วนะ600บาท เหรียญ พระ วัดไลนะครับเหรียญพระศรีอริยะ วัดไลนะครับวัดไล2469นะครับ2469นี่เป็นเนื้อขาปิ่นโตนะครับเป็นเนื้อหายาก เจาะที่ ตัวเหรียญนะครับเจาะใช้ พระพิมพ์ตื้น2469นะเช่ามา 1,500 เนี่ย เอา 1,600 นะฮะขายวันแรก 2,000 ไม่โดนเอาวันนี้เอา 1,600 นะเหลือค่าส่งสัก100นะอย่าให้ขาดทุนเลย เอา 1,600 2469เนื้อขาปิ่นโต เหรียญพระนเรศวรนะครับ บล็อก4ดาบ400บาทนะครับ หลวงพ่อมุ้ยปลุกเสกปี14ยุทธหัตถี400บาท อุปคุต หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาพิมพ์แต่งนะ อุปคุตหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาพิมพ์แต่ง เอา 2,200 บาทนะครับ 2,200 บาท อุปคุตพิมพ์แต่ง ขวัญถุงหลวงพ่อเต๋คงทองนะ400บาท หลวงพ่อเต๋คงทอง400บาทขวัญถุง หลวงปู่แหวน2องค์ หลวงปู่แหวน2องค์คู่นี้500บาทนะครับ500บาท2องค์500บาท เหรียญเงินในหลวงนะครับ600บาทในหลวงพระราชินี เนื้อเงินปี30 600บาท หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสัง หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังองค์นี้เป็น บล็อกทองคำนะครับ 1,500 บาทนะ 1,500 บาทบล็อกทองคำ หลวงปู่หลิว เอา400บาทนะครับ400บาท หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างปี 2500 นะ เอา700บาทนะครับ พ่อเงินพ่อเตียง700บาท สวยๆ ปี 2500 พิธีใหญ่ พระรอดละโวเนื้อขาวนะ500บาทนะครับพ่อเดิมเสก พระรอดละโวเนื้อขาว500บาท หลวงพ่อเดิมปลุกเสก นางพญากุวัดเวียงนะครับอยุธยานะฮะ800บาท เอาใจพระกุสักองค์หนึ่งนะฮะกุวัดเวียง800บาทนางพญากุวัดเวียง หลวงปู่แหวนกระไหลทอง400บาทหลังพปลนะ400บาท พระกิ่งบัวรอบนะพระกิ่งบัวรอบ วัดดงพระรามหลวงปู่หมุนหลวงปู่กะหลงปลุกเสกนะครับ หลวงปู่หมุนหลวงปู่กะหลงและหลวงพ่ออื่นอีกนะ พระกิ่งบัวรอบวัดดงพระราม เป็นเอกลักษณ์ มีเลขรันนัมเบอร์นะครับ หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับวัดดงพระรามเอา800นะ กิ่งบัวรอบนะครับ800พระกริ่งวัดไผ่ล้อมปี14นะครับเนื้ออัลปาก้า หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสก อันนี้ก็สวยนะทำคล้ายๆเชียงแสนนะ ทำเป็นพระบูชานะพระกิ่งวัดไผ่ล้อม เนื้ออัลปาก้านะครับ800บาท หลวงปู่ทวด วัดพระสิงห์ ปี06นะครับเนื้อว่าน หลวงปู่ทิมปลุกเสก500บาทนะครับ วัดพระสิงห์ปี06 500บาท เหรียญหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญนะ400บาท400บาทสแตม เหรียญหลวงพ่อเอียนะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน เหรียญโชคชัยนะ โชคชัยหลวงพ่อเอียปี16ด้านหน้าน่าจะเลี่ยมเปิดหน้าใช้มานะฮะ สวยๆก็ 2,000 กว่าบาทนะสภาพนี้ก็เอา700บาทนะครับปี16โชคชัยหลวงพ่อเอีย700บาท เหรียญหนุมานนะ หนุมานพระผงหนุมาน เจ้าของบอกเป็นหลวงพ่อแฉ่งนะยังไม่ได้ดูข้อมูลเลย เป็นเนื้อผง หลังยันเลข5นะ เป็นเนื้อผงพระแท้พระเก่า เอาแค่500นะ500บาทใครรู้ที่ก็จัดไปนะครับ500บาท หนุมานแบกแท่น หลวงปู่สุขนะหลวงปู่สุขวัดปราสาทปี06พิมพ์กลางนะครับเอา400บาท พิมพ์กลาง400บาทวัดปราสาท06หลวงพ่อกลั่นนะครับปี28หลวงปู่ดูปลุกเสกนะหลวงพ่อกลั่น ออกวัดหนองน้ำส้มนะครับปู่ดูปลุกเสกปี28ปู่ดูเสกเอา700เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อปานนะครับพ่อปานหลวงพ่อสิงห์ดำปี18เอกราชปี18นะเหรียญนิยมนะเอา500พระชัยหลังช้างนะครับ4เหรียญเอา700คัดสวยนะคัดสวย700บาท นะใครสนใจก็ทักไลน์มานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ